สวัสดีน้องทาง YouTube นะครับ มาเบิ่งการเก็บของของน้องเตกับน้องเอ ความเร็วในการเก็บของของน้อง นี่ล่ะ นี่แหละก็สิประมาณนี้แล้วเสมอเสมอมันมันเก็บคือมันซักเอาเราบ่เข้าใจคือกัน เก็บ เก็บจั่งใดคือเก็บออกมาข้างนอกนี่ เอาเออ คือเก็บแนวใดก่อเก็บจั่งใดก็เก็บของเก็บจั่งใดก็จั่งใด มีเวลาก่อนขึ้นเต้ยลาจั่งว่าเป็นฉาก บ่ท้อนไว้ให้มันเหลือแต่ชุดเจ้าของใส่
ท่าหยังเนี่ย
ถ่ายการเก็บของของน้อง เออ มันช้าซุมื้อหลายมาเบิ่งมันเป็นจั่งใดมันเก็บจั่งใดมาจั่งใด
มื้อใดแบบว่ามื้อมีดีกรีนี่เรียกก็คือ
แล้วแล้วมันก็บ่คือกันเนาะอย่าจม
บ่มีจักมื้อ มื้อบ่มีก็คือเก่า มีก็คือเก่าบ่มีก็คือเก่า นี่มื้อนี้บ่มีนี่ก็คือเก่านี่ มันเก็บคือมันสะจั่งใดมันเป็นจั่งใด
เย็นเฉียวเขาเต็ม
เขี้ยวตั่วเนาะ มันดึกแล้วแหม
เอาปกติซุมื้อก็บ่เดึกติ
บ่ บ่ดึกไปมื้อเที่ยงคืน
มื้อนี้ไกลเด้ลูก80 ทางก็มั่วฮะล่ะ พวกพี่น้องกินไปหมดล่าอันนี้กูกับสิบ้าเลงคือกัน
ฮะ
กูกับสิเลงกันทางนี้คือกัน
กันมาหอดบ้านเดียวแล้ว
อ้าวอ้าวทานนึงที่ละเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยฉันมีไฟสำรอง
เร่งอิหยัง
เล่งตวงเบิ่งเอื้อยกูซักคักก็คักซุมนั่นอีก
ต้องเข้าใจเด้ดาราเด้
มาด่าละเอียง
ฉันเป็นหมอลำใหญ่
มาล้ำใหญ่ตัวเนอตัวใหญ่
หมายถึงว่าหมอลำผู้ใหญ่
แบบว่าฉัน
ตัวใหญ่หนัก
บ่ บ่ใหญ่ส่ำแม่ยำเภาดอก
เฮ็ดหยังก็ได้น่ะแหม่ให้เฮ็ดหยังก็ได้
วะ ก็สิหนักอยู่ดอก อันนั้นเอาไปใส่นั่น
ไปฝากคนทางบ้านตั่ว
รถใด
เป็นเฮา
โอ้ย หาแต่แนว
ผู้ใด ผู้ใดมาฝากคือหลายเถอะ
อีหล่ะหาแต่แนว หาแต่แนวขนขึ้นรถกูอีกแล้วแหม่
อืม
เป่ามีแต่ว่าจั่งซี้ล่ะกูก็ยังฉันรู้สึกผิดนี่ล่ะ
ผิดแน่ยาย
เพราะมันมันหนักเลยสูมันเห็น
บ่แม่นมันข้างหลังมันกับ
อันนี้อย่าเข้าใจผิด
ยายต้องเข้าใจว่า
อันนี้คือแฟนคลับเพิ่นเอามาให้เพิ่นจะเอาเมียบ้าน นี่เอาเมียบ้านบ่ได้กิน
ยายต้อง ยายเจ้าต้องเข้า
อย่าเพิ่งด่ามาในคลิปเด้อ
บ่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 ยายต้องเข้าต้องเข้าใจว่ารถฉันมันเป็นรถระดับหรูแหมยาย
เออ
มันสิมาแก่ของพวกนี้บ่ได้ มันบ่แม่นรถปิกอัพเจ้าเดะพอสิได้แก่ระฆังแก่ฆ้องได้
ลดระดับระดับเสียเนาะใช่ไหม
ระดับเสี่ยเจ้าสิมา
แก้ของห้างเนาะ
แก่หยังเกาะ
แก้ของห้าง
มึงว่าเอื้อยกูเป็นของห้างติ
เอาก็สิลังเบียร์ก็สิลังเปล่าก็สิของห้างต้องเก็บมาซะแต่อิหยัง
เอาจาก อยู่รถไปรอรถเลย
มันขายได้จักบาทมันขายได้ละจักเจ็ดบาทซั่นตัว
เปิดมันดูยังไงจะกลับ
ไป มึงไปรอกับมันเลยอยู่รถ
รู้แล้วมันถึงไหมอะ
นั่นไงอีดังอยู่นั่นไง แม่ไม่มาวันนี้น่ะ
ก็ไม่รับ
อ๋อ
ไป
พี่ละ มึงว่าไผ
มันหลุดแล้วมันจะไม่ทัน
บอฉันดาอันอันอันมันยามไปแล้วบางคันนี้
ด่ามันโลดอีจังเนี่ยด่าอีตังอีดอกก็ได้บ่เป็นหยัง ไป
หน่อย
ครับ
สวัสดีครับ
ไปพอกันไหมเฮา
ถ่ายรูปนะครับ
เอาถ่ายรูปเอา
นี่เอามือนี่คือเป็นหยังคือต้องซาเอา
เปล่าเปล่า ถือกล้องไว้ในถ่ายรูปก่อน
ใช่ครับพี่ลา
โทรศัพท์มือเจ้าตัวอันนั้นคอยถ่ายคลิปตัว
ใช่อะ
อันนี้ข่อยถ่ายคลิปแม่จ้า
ใส่ มันสิสิถ่ายรูปผมมีโทรศัพท์แหม
เอาสิถ่ายรูปกับศิลปินก็ต้องเอาโทรศัพท์เจ้าของมาถ่ายเด้บ่แม่นเอาโทรศัพท์ศิลปินถ่าย
ใส่ใส่คือว่าถ่าย เจ้าเอาโทรศัพท์คอยถ่ายแล้วคอยสิไปลงหม่องใดวะเนี่ย
อันนี้ข่อยย่างไฟให้ซื้อตัวจ้า
เขาว่าอะไรรู้ไหมเขาเรียกฉันว่าอะไรรู้ไหม
อะไร ว่า
มาสิวดล
อ๋อถ่ายรูปกับวาสิวดล
ไม่เขาเรียกเออบอกว่าตังนะเออ
ว่าเตตังเท่าเรือสิวดลเหรอ
ขอบคุณครับ
เอาก็แต่งหน้ามาน่ะ มันคล้ายๆกัน
หัวหน้าวัดอยู่ไสเนาะหัวหน้าวัด
ว่าหน้าวัดอยู่ทางคุณจ้า
หัวหน้าวัดอยู่ทางไหนเนาะ
อันนี้แอลเก้า
นี่เดี๋ยวผมคิดว่าเป็นวันนี้
ไปสะก็เฮาอีไปซาซาเต็มเต้นเลย
แค่ไปอีหลี
อีไปนะซาซาชุด
นอนนี่เป็นหยังเฮาหิวอีหลีหิวข้าวอีหลีขอบคุณข้าวปุ้น ที่เหลืออยู่ตอนนี้นะฮะ ได้แค่กันโดเรมอน
สงสัยคนเดียวกันเห็นเราถือสองตัว
เออ ขอบคุณโดเรมอน อาบน้ำใส่ก่อนนี่
อ่ะถ้ามีค่าพี่ เอาดอค่ะ
เอาดอ
จ้า
เสียเงินมาเอาดอนี่
อะไรก็ค่ะ
เสียเงินมาคือเพิ่นเหมาไว้แล้ว
เสียจะสิบบาท
เมียง
อุปกรณ์เฮา
ฝากถึง
อุปกรณ์อาบน้ำ
พี่ช่วยนะครับพี่ช่วยเหมาน้ำให้น้องด้วย
อันค่าของน้ำเบิดมาเป็นร้อยค่ะ
<laughs>
มีผู้สนับสนุนบอกค่ะ ติบตับกับไว้น้ำข่าว ติบตับตุ๊บ แต่จะตับ
พี่
เตจับตุ๊บ
พี่ช่วยฝากฝากถึงป๋าช่วยพาม่วนด้วยนะฮะเหมาน้ำให้น้องด้วย
น่าจะคืองามแท้
อันนี้ช่องพี่เอพลอยชมพูป่ะค่ะ
นี่มันเป็นดาราท่านหนึ่ง
พลอยมันนี่ค่ะ
เอาเอาเอาพลอยชมพู
พี่เอพลอยชมพูครับเปียซื้อให้แล้ว
พ่อชมพู่มาเสียบ่
ป้าคือมีแต่ดาราเขากล่องเลยปะเจ้าพวงงามเนาะ
ตอนนี้เป็นฟรีแลนซ์ค่ะเขาได้สู้กล้อง
เป็นฟรีแลนซ์เหรอ
ใช่เป็นฟรีแลนซ์แลนซ์
ผลไม้หลังเตยลาเลย
นี่ยังอะน่ะ
มอแลนด์เฮ็ดงานก่อสร้าง
ผลไม้วาย
ผลไม้บาท
ไปไปไปรถไปรถ
ป้าไปอาบน้ำคนสิลากระเทยสิลาก่อน
จำพ่อปังเนาะ
ไปเอาของไปเก็บถาไป นี่
ไม่มีของอะไร
ไปนะดิพ่อมีอย่างใดไปไปถ่ายรถ
ไปใส่
เอาขึ้นมาของหน้าปีด
เบิ่งไปนำมันกันนั้นเป็นจั่งใดก่อนอยากนะนำผู้เดียว
เป็นพันสองเหรอเด้อสิบอกให้เด้อ
บ่น่าลาติถามแหน่
อ
ฮะหืมู่บ่ได้มันบ่น่าลาบ่ถามแหน่
ม มึงทำได้ผู้เดียวแน่อันนี้ก็สี่พันเหรอเด้อสู้คลิป คลิปละห้าร้อยประมาณแปดสิบคลิปก็ไปก็สี่พัน
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวคลิปละ500เป็นเพียงใดฉันก็เป็น1,200มันก็เป็นเศษบ่เฮ็ดจั่งใดเอ้า
ลดให้แหม่
อ๋อลดให้อื้อแถคักเนาะกูศูนย์สิว่าโง่ก็บ่ว่าบวกเลขบ่ถูกเนาะกูศูนย์
อยากอายเนาะหมู่บ่ได้ก็เจ้าของได้ผู้เดียว
เออ หมู่บ่ได้มาไล่นี่แหมได้ผู้เดียวนี่แหมจั่งใดบ่อยากอายแท้
เพิ่นได้แน่นะ
คือบ่น่าลาแท้อิหยังนี่
ได้มันไปอย่างเอา แต่ย่าเพิ่นได้แน่นะ
อันนี้สิให้ฉันติให้ซะศูนย์ให้พระเอกให้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปนำหา นักมวยก่อน นางเอกหุ่นนักมวย
รู้อยู่ว่าว่าน้องพี่เป็นดาราอยู่
พบกับนางเอกหุ่นนักมวยผมสยาย น้องปาย สุภาวดี
เสียงไอ้ละ
เป็นได้สีแล้วย่ำไหนเกาะถามแน่
มาอีกแล้ว เออเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มันตอนไหนแล้วไปซะมาทำไมซะเฮ็ดหยังของนั่น
โอ้ยเขาให้ช้า
ซะเพื่อ
เขาบอกว่าช้าช้าช้าก่อน
ครับ ขอบคุณครับ
นางเอกหุ่นนางเอกหุ่นนักมวย
เอารีบเก็บปลายมันดึกแล้ว
เสร็จแล้ว
เซ็ตอีหยังคืออยู่บุ่นเอามันเซ็ตมึงไดเอา
เนี่ยพี่น้ำมาเรื่องเนี่ยก็ไม่เสร็จสักที
เอาแล้วทำไมช้าทำไมมันลงตั้งนานแล้วเวทีมันทำอะไร
เขาเป็นดาราเนาะ
โอ
เบิ่งไหม้
ยมึงดิ
ให้ละจากกระเบื้องนะหนูต้องได้มาถือซองไฟสองอันให้เบิ่งเนี่ย
ทีหลังอะ ก่อนจะขึ้นไปเต้ยลาน่ะเก็บไว้ก่อน
เก็บหมดแล้วแต่ว่ามันเหลือหัว
แล้วหัวกับบ่น่าที่จะซะอิหยังขนาดนี้สุดก็ยังคือเก่าอยู่
นี่ เสร็จหมดแล้วนี่
มันบ่ใช่มันบ่ใช่แบบมันบ่ใช่
ใครโทรมา พี่ร้านน้องพี่ร้านโทรมา
มันต้อง มันต้องทำเวลา
เสร็จแล้วนี่เสร็จแล้วโอ๊ย
มันต้องทำเวลา
ยู
เวลามีค่าคือการพักผ่อน พักผ่อนแล้วก็เตรียมเฮ็ดงานมื้อใหม่
บอพักบอพัก เจอเลยตอนเย็นไปอัดคลิปแน่นอน
ข้าวก็ทันได้หิว โอ้ ข้าวก็ทันได้หิวว่าซั้นข้าวก็หิว
ท่านได้กิน
พี่เบียวพรุ่งนี้พี่เบียวไปอีกไหม
ไสๆผู้ใดโทรมากันน่ะ
ไปแล้วฮะ
ไม่ได้ดอกไม่ได้มึง
ผู้ใดเหนียว พี่น้อง เอาคือว่างสาย เสียคือว่างสายเสีย ว่างให้หยังสายฮะอีหยังเป็นหยังคือว่างสายคือกล้าตัดสายมึงมีพิรุธด้วยนี่หามึงอยู่กับผู้ใดเริ่มมีพิรุธแล้วมึงนี่เริ่มมีพิรุธแล้ว
อันนี้ร้านหน่อยครับพ่อกัน
เอ้า อันนี้พี่เข็มนะครับ อันนี้พี่เข็ม
อันนี้ร้านหน่อยครับ
อันนี้พี่เข็ม
อันนี้ร้านหน่อยครับ
อันนี้พี่เข็มครับ
อันนี้ร้านหน่อยครับ ผม
พี่เข็มครับ อันนี้ครับ
ร้านหน่อยครับ อันนี้ครับอันนี้ร้านหน่อยครับ
อันนี้พี่เข็มครับ โอ๊ยไปจังไดก่อเขานั่นมาแต่ว่า เมื่อยขับรถนี่คือจังไดพี่น้องนี่เด้อนำบักเสียให้แหน่เด้อผู้ใดเห็นบักเสียก็คือนำมาหน่อยแหน่
รู้ละจะไปนอนไหน
ไปงานเลย จองรีโรงแรมแล้ว
หอดเลยเลยบอก
เอาไปเลยไป
นี่ล่ะก็ที่ติดตามกันนี่ล่ะโทรไปด่ากันนี่ล่ะ
ไม่ไม่ไม่พระเอกลาจะไปกินข้าวก่อนจะไปกินต้มพวงไข่
ทักมาหาแหน่ เจะพ้าของใครใส่
ต้มยำพวงไข่
เอ้ย
เอาสิเคลียร์กันสวัสดโอ้ยกูสั่ง
เอาขนาดจักช็อตเอาให้จักช็อตแหน่ได้จักช็อตแหน่
เสือ
เออ
เสือ
หันมาหันมา
เสือ เจ้าสิมาถ่ายคลิปอีหยังไงล่ะ
ใส่เชือกเสีย
อีหลี
เอากระซิบกระซิบเอากระซิบเอาเขา
บอกกะทิบบ่
คือซื้อ
บ๊ายบายนะคะพี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาไปต้องขอบคุณมาว่า
ขอบคุณค่ะ
เอาเพลงไหนมันก็มาปากว่าเอางวดนี้มันก็จะมาเนี่ย นี่งวดนี้
มี
งวดนี้สามสองนี่ล่ะสามสอง
พ่อพ่อหนูซื้อคนเดียวแต่ว่า
ตอนที่ถ่ายรูปน่ะ แต่พอถึงเวลาไปซื้อลืม
หนูตามงวดแรกแต่ว่างวดต่อไปหนูก็ไม่
สามสองนะพี่น้องงวดนี้เอาพี่น้องครับพ่อกันคลิปหน้าคลิปนี้ล่ากันไปด้วย ภาพอรดีดาบักเสียเอาดามันไหม
ฉันบดาจ้า ฉันเป็นคนใจดี ฉันเป็นนางฟ้าบ๊ายบายค่ะพี่ โชคดีค่ะ ขับรถดีๆ อันอ้ายคนขับเมาอยู่อะค่ะ
เอาสิว่าหยังกับว่า
อ๋อโอเค หาเมา
สิว่าหยังกับว่า
ค่ะพี่มันออกแล้ว
สามสองท่านออก
โอ้ย
ฮะ